ฉีดฮอร์โมนรอบหนึ่ง
อ่า
แล้วมีปุ๋ยเคมีอยู่ประมาณกิโลหนึ่ง
อ่า
ที่ใส่บริเวณนี่
อือฮึ
นี่ให้ให้ข้างล่างนี่ ฉีดฮอร์โมนสองรอบ
อันนี้ก็ อ๋อ
อ่าถือว่าใส่ปุ๋ยเคมี หลายพอสมควรอยู่ประมาณห้าโลประมาณสี่โลห้าโล
อืม อืม
ตัวนี้มันมันเบิงเบิงตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อคือเปรียบเทียบกัน
แมนนี่นี่คือเฮ็ดเป็นไห้เป็นไห้เป็นไห้เป็นล็อกไปสิเบิง้
อืมอุ ยงามอ่ะ
วัดกัน คือตัวนี้
อ่ะ
เคมีรอบหนึ่ง แล้วก็เอ้ยบ่มีปุ๋ยเคมี
อันนี้อันนี้มีแต่ปุ๋ยขี้ขี้งัวบ่ขี้ควายอ๋อ
แต่ว่า มีฮอร์โมน แมนตัวนี้คือวัดผล มีฮอร์โมนอยู่รอบหนึ่ง
อืม
กับขี้งัวอย่างเดียวบ่มีเคมีปน
อ๋อ
นี่คือนี่นี่นี่มันคือหมองชี้วัด
ร่วงเข่ามันวัดกันตรงที่เออนะ
แมน
สุดยอดเลยอ่ะ
มานี่มันถึง อีกแปลงนี้ แปลงนี้มันสิมีครบเบิดทุกอย่าง ฮอร์โมนสามรอบ ปุ๋ยเคมีกะประมาณ สามสี่กิโลนี่แหละ เพราะว่ากระสอบหนึ่ง
อืม
ใส่เบิดนี่
อุ้ยงามอ่ะ เนาะงาม
นี่คือ เคมีบวกฮอร์โมนสามรอบ นี่ตัวนี้
อ๋อแปลงนี่นะ
แมน ปีที่แล้วเนี่ยมันได้อยู่เก้ากระสอบ
อืม
ปีนี้ตั้งความหวังไว้ที่สิบกระสอบ
ป
นี่คือแปลงีนี้
ปีที่แล้วได้เก้า
เก้า
แล้วปีที่ที่ถัดไปอ่ะได้จักกระสอบ
ปีนั้นบ่ผ่านมันแรง
อ๋อ
หกเจ็ดกระสอบ
อืมอืมก็ถือว่ามันก็เพิ่มปริมาณขึ้น ทุกปี
แมนเท่าที่มาอยู่นี่คือเช็คทุกปี
อืม
เขาไม่เฮ็ดนี่ปีแรกเขาอยู่แค่หัวเขา
เออ
นี่นี่นี่บริเวณนี่บริเวณนี่คือแต่ก่อนนี่เป็นบริเวณที่ขี้ไร่ที่สุด
เหรอโอ้
แต่ก่อนนี่นี่ที่เป็นบริเวณที่บ่มีเขา เมื่อแปดปีที่แล้ว
อืม
ตรงนี้คือบ่มีเขามีเขาอยู่แค่บ่เกินหัวเขา
โอ้ยงามงามงาม
แต่ว่านี่คือแปดปีให้หลัง
ว้าว
มีการพัฒนาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
โอ้ดีอะพี่ไอดีดีดี
คือมีการบ้านนี่มาเฮ็ดตัวนี้ มาปรับคันแท่หน้านี่บ่ให้สูง
อืมเพื่อเพื่ออย่างอ่ะ
เพราะว่าเฮาบ่ต้องการน้ำสูง
อ๋อนี่มันสิตื้น
ถ้าน้ำมันสูง น้ำมันสูง ถ้าน้ำมันระดับมันสูงมันสิบ่แตกกอ
เอาเหรอ
เออ
ว้าว
นี่เน้นน้ำอยู่บ่เกินสิบห้าเส้น มีการปรับระดับน้ำพร้อม
อ๋อ อืม
มาคือล้นออก
อืม ลดออกละ
บ่ให้แบกเอาน้ำเพียงพี่บ่เอาคือเอาแค่สิบห้าเส้นเท่านั้น
อ๋อ อืมอืมอืม เออดี
แต่ว่าอยู่นี่บ่มีผู้เฮ็ดดอก
โอ้สุดยอด
มีข่อยผู้เดียวนี่ที่เฮ็ด
เออดี
เฮ็ด
ทดลองกับแปลงหน้าของตัวเองเนี่ยดี
แม่นเฮ็ดคือพี่บ้านี่จังเทื่อเอ๊ะดำหน้าไกลหลายๆแลนลงมาเหยียบเนาะ
อืม
แต่ว่าบ่ย่านมันบ่ย่านมันตายบ่ โอ้ยสร้างมันมาเบิ่งแม่มันถอกว่าเขา เขาหน้ากูก็เขาหน้าสู ไผสิถอกก่อนกันไผสิงามกว่ากัน
<laughs> เออ
นี่คือหม่องวัดผลในเวลานี้
อืม
นี่คือหกปีที่เฮ็ดมาจนเว้าได้แบบนี้ล่ะ
เออ
เฮ็ดคือพี่บ้ายายพินก็ว่าเอ้ยดำต้นเดียวบ่ย่านมันตายบ่เฮ็ดใหม่ๆ
อ่า
เพิ่นบ่เคยเนาะ
อ่า
จากความที่บ่เคยบ่ได้อีหยังมา
อ่า
ก็มาเฮ็ดโอ้ยทั้งเทื่อก็ดำทิ่มไว้ทิ่มไว้เลยแตะแตะไว้
อืม อืม
ทิ่มใส่ขี้ตมไว้ต้นหนึ่งไก่เหยียบเอาแต่มันที่เหยียบปล่อยบ่ได้สนใจ
อืม
นี่คือเวลานี่
เห็นบ่
นี่ตอนนี้เห็นผล เอาตอนนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่ทันได้ถึงร้อย
ชัดเจนเลยเนาะอืม
แต่ว่าซุ่มนี่มันบ่ถึง คือคือต้นมันที มันหน่อยมันสิบ่ถึงสองสามร้อยดอกปีที่แล้วนี่มันอยู่กกแดงต้นนั่น
อืมอืมอืม อืม เออ
ได้สามร้อยสามเม็ดห่วงหนึ่ง
อืมโอ้
มีเขารีบอยู่ยี่สิบเอ็ด
โอ้
มีเขาเม็ดตรงอยู่สองร้อยแปดสิบสองนี่คือปีกายนี่เช็คให้นี่ละ
ละเอียดเลย อืม อืม
ปีกายนี่เขางามกว่านี่แต่ว่า ระยะมันสิบริทีคือตัวนี้มันสิเป็นหม่องที่หม่องห่างคือจ้างคนดำ
อืม
ปีนี้คือเน้น ดำโดยเจ้าของเองเช็คระยะพร้อม
อืม
คือเน้นทีเป็นหลักเพราะว่าเช็คตารางเมตรแล้วตารางเมตรหนึ่งสิบหกต้น
อืม อืม
กับตารางเมตรหนึ่งยี่สิบต้น
อืม
บัดเฮามาเกี่ยวแล้วสู่ตารางเมตรละยี่สิบต้นบ่ได้
อืม
มาเปรียบใส่เขาวานเขาเป็นอย่างเขาคือจังได้ไรละแปดร้อยกิโลได้ตัน
อืม
คือ จำนวนต้นมันหลายมันบวกกัน
เออ
บานพวกดำห้างช่องว่างมันหลาย
อ๋อ อืม
ช่องว่างเนี่ยแต่เขาปล่อยไว้เกิดหญ้าเปล่าประโยชน์ก็เลยว่าเขามาเน้นดำทีร่องเบิงนี่
อืม ซับว่าก็ได้เนาะ
แมนต้นเดียวแต่ว่ายับระยะเขาเป็น ตารางเมตรหนึ่งอยู่ที่มันหกหกหกสามสิบหกตกตารางเมตรหนึ่งเน้นอยู่ที่สามสิบหกต้น
อืม
สามสิบหกต้นนี่ตกไป อย่างขี้ไล่กับประมาณ หนึ่งตารางเมตรที่ออกมาอยู่ประมาณน้ำหนักเจ็ดขีด ปีนี้คำนวณ
อืม
คำนวณอยู่ที่เจ็ดขีด
อืม
หนึ่งตารางเมตร
อุ้ยงามอ่ะ เห็นผล
ยายตีมาเบิ่งโอ้ยเขาโอ้ยเขา
<laughs>
คืองามแต่คือแปลนแท้เพราะว่าข่อยอยู่กับไฮหน้า
เออ
ข่อยใส่ชีวิตอยู่กับตรงนี้
อ๋อ เป็นการทดสอบทดลองไปในโต
แมน นี่คือการใส่ชีวิตอยู่แบบนี้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดแบบพญลักษณ์เฮ็ดแบบพวกนั้นคือเขาเจ้าบ่ได้ลงไฮหน้า
อืม อืมอืมอืม
ข่อยนี่คือเป็นคนลงไฮหน้าถึงยายพินบ่ได้มาข่อยเป็นผู้ปฏิบัติ
อืม
บ่เป็นหน้าข่อยแต่ว่าข่อยเฮ็ด
อืม อืม
เฮ็ดจังไดมันจังสิงามเฮ็ดจังไดมันจังสิได้หลายเฮ็ดหน่อยได้หลาย
อืม เออตรงนี้แหละน่าสนใจ
เออ เฮ็ดจังไดคือพวกหมายประเทศญี่ปุ่นมันคือได้ไรละตัน
เออ
เฮานี่มาเริ่มต้นจังไดพัฒนาแบบใดเฮาจัง บ่เอาถึงตันดอกเอาแค่แปดร้อยกิโลไร่หนึ่งอยู่นี่อยู่นี่ปีปีที่แล้วมานี่ก็
อืม
บ่ถึงแปดร้อยอยู่ที่เจ็ดร้อยเศษ
อืมอืม
ปีนี้ความหวังอยู่ที่แปดร้อยล่ะ
เออ
เดี๋ยววัดผล อีกยี่สิบมื้ออีกสิบห้ามื้อเกี่ยวเดี๋ยววัดผล
เออ ก็คิดว่ามันน่าสิได้เพิ่มขึ้นเนาะ
น่าจะได้เพิ่มขึ้น แต่นี่มองเสียบ่มีเสียอยู่งานหนึ่ง นั่นต้นเขามันบ่ผ่านเพราะว่าน้ำมันบ่ได้ขัง อีกอย่างให้นั่นบ่มีมันบ่มีฝุ่น
อ๋อ
ปีหน้าคือสิไปเน้นให้นั่น ปีหน้าคือลงฝุ่นงานนั่นงานที่มันขี้ลายที่สุดแต่ก่อนเนี่ยเขางามเนี่ย ให้น่ะ
อยู่บนเนินน่ะเนาะ
น่ะเนิ่นนั่นล่ะน้ำมันบ่ขังน้ำแน่
อ๋อ
คือมันบ่มีฝุ่น
อืม ฝุ่นหยังอ่ะ
ขี้งัวนี่แหละ
อ๋อ
นี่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 สองให้ถัดกันติดกันนี่คือลงฝุ่นไปแล้ว
เออเออถึ อ๋อ
มันก็เลยดูดี
อืม เอองามงามพี่อ้ายโอ้ยสุดยอดเลยเจ้า
อืม
อืม โอ้ยคิดดีนะเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าชีวิตชาวนา
เออแมนแมนมองนี่ก็โอ้ยนะสูงนะ
บริเวณนี่คือตะกี้มันบ่มีหยัง คือเอาฝุ่นมาหมักไว้
อ๋อ
นั่นนั่นนั่นคือกันตะกี้มันสูง ก็เลยขุดดินขึ้นขุดเอาดินพื้นขึ้นเอาฝุ่นมาลงไว้มันก็เลยเป็นอย่างสั้นมันเป็นยอมเป็นยอม
อ๋อเออ
โอ้ยตะกี้บริเวณนี่เนอะสูงกว่าหมู่ มันสิไปต่ำอยู่มุมนั่นต่ำอยู่มุมนี้ตอนนี้บริเวณนี้
เออเออ
ก็เกือบหาบกันแล้วเหลืออยู่ประมาณบ่เกินสามเส้น
อืม
ความสูงน้ำเกือบเสมอแล้ว
อืม
ตะกี้คันแท้แถวนี่สูงเพียงของเขา
อืม
นี่สูงจากไหหน้านี่เพียงของเขา
ตอนนี้เจ้าก็เอาออก
ตอนนี้ปรับบ่ให้เกินยี่สิบเส้นความสูงไหหน้าคันแท้หน้านี่สูงจะไม่เกินยี่สิบเซน
อ๋อ เออ เออดีเนาะ
กับบ่ถึงกับสะอาดเท่าที่ควรแต่ว่าก็ย่างเลาะเบิ่งได้แบบแบบย่างง่าย
อืมอืม เออ โอ
ตอนนี้อาศัยน้ำจากโซลาร์เซลล์
้ อ๋อ
เป็นตัวซอย
อ๋ออ๋อเออเขาว่าสิถามอยู่อ๋ออ๋อ
อืม ว่านี่ก็ปล่อยใส่ให้นี่ไว้
อ
มื้อนี้ก็ไว้ปล่อยใส่
ืม
ให้นั่น เดี๋ยวมื้ออื่น
อืม
ก็สิปล่อยใส่ประมาณมุมนี้มื้อฮื้อก็เดี๋ยวกลับมาใส่แถวนี้ไว้
อืม
จนกว่ามันสิได้เกี่ยว ตอนนี้มีโซลาร์เซลล์เป็นตัวซอย
เอออุ้ยสุดยอดเลย
เรื่องน้ำ ตอนนี้คืออาศัยความหนา
นี่นะ
ความสม่ำเสมอของระยะต้นเขาถึงมันจะบ่หลาย
อืม
มันอยู่ที่ข้างนอกนี่ได้สี่เออพอใจสี่ตัวนี้สองสี่หกเออ
อืม
เฉลี่ย อยู่ที่ กอละห้าต้น ถึงมันจะได้สี่ได้ห้าได้เจ็ดได้แปดมันสิบ่เสมอกันได้สาม
แต่ว่า
บางกอ
ล่วงเข่าเนี่ยล่วงเข่ามันดกเนี่ย
อืมสองร้อย
เหรอว้าว
อยู่ที่สองร้อย ซ้ำนี่อยู่ที่สองร้อย
ต่อล่วงอะนะ
แมน
อุ้ยถึงเหรอพี่ไอ
ถึง ซุ่มนี่สองร้อย
อ๋อ
นี่คือเกรดสองร้อย
ว้าว
รุ่นนี้สองร้อย
งามงามน้ำหนักดีเนาะ
แต่ว่าคือคือมัน น้ำเฮามันบ่ได้นิ่งปานใดอยู่นี่
อ
คือเปืรียบแต่เขาลุงเพียนมันน้ำนิ่งลุงเพียนน้ำน้ำสิดีกว่าตัวนี้
ม
จังว่าเขาเพิ่นมันมันมันสิบ่เป็นเม็ดดำๆนี่นี่คือน้ำมันบ่ได้น้ำมันบ่พอ
อือฮะ
มันก็เลยเป็นเขาหางดำ
อ๋อ แต่ว่า ปริมาณสิได้หลายกว่าเพิ่น
ๆได้หลายกว่า
อืม
ไปเบิงเบิงเบิงใส่กันนั่น
เออ
ห่วงฟังนี่กับห่วงฟังนั่น
เออ ทางนี้มันสิมีน้ำหนักมันมันมัน เนี่ยมันสิมีน้ำหนักกว่าข่อยว่าเพราะว่ามองไปมันสิเป็นแบบชั้นๆนั้น
อืม
มันมันบ่ได้โน้มโน้มแบบเนี้ยโน้มแบบนี้แปลว่ามันหนักเนาะหนักเม็ดของเขา
แม่นี่คือต้องการความสูงอยู่ระดับนี้บ่ต้องการนี่สูงกว่านี้
เออ
สูงกว่านี้มันสิล่ม
เออแมนแมน โอ้สุดยอดเลยพี่ไอ สุดยอดสุดยอด
แต่ว่ากะ จะเว้ากับคนที่ที่อันนี้ท่านเด้ถ้าคนบ่เอาหูใส่ก็คือเว้าบ่ได้เพราะว่า
อืม
นี่ พวกที่ว่าเจ้าของเป็นเกษตรอินทรีย์ร่วมกันเป็นเกษตรอินทรีย์บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดซ้ำใด
อืม อันนี้ก็มัน มันเป็นน้ำนมเนาะก็ลองพอเป็นน้ำนม
อืม ตอนนี้พอเป็นน้ำนม ปีนี้เขาซ่าปกติแล้วพอดีเกี่ยวเลยนี่
เหรอ
ทุกปีช่วงวันที่ห้าที่เจ็ดนี่คือเริ่มเกี่ยวแล้ว
อ๋อเราไป
ปีนี้ซ่ากว่าทุกปี
คือซาล่ะ
บ่ฮู้ขึ้นอยู่กับฝน
อ๋อ